มาแล้วนะคะคุณขากับงานผ้าปาเต๊ะค่ะ หลังจากนะคะที่พี่บีห่างหายไปนะคะ หลังจากรอบที่แล้ว รอบที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วที่ได้ลงอุ้ยค่ะไม่รู้กี่คลิปแล้วอ่ะคุณ เอาเป็นว่านะคะมาแล้วค่ะกว่าจะสั่งนะคะ งานรุ่นนี้มาเสิร์ฟลูกค้าได้ ใครสนใจใครชื่นชอบคอลเลกชันนะคะ รุ่นนี้ก็รีบจับจองแล้วกัน เป็นลายผ้ารุ่นใหม่นะจ๊ะ เป็นลายผ้าเข้าใหม่ค่ะอกสี่สิบแปดนะคะห้าสิบนิ้ว ความยาวอยู่ที่สี่สิบสามราคาพี่บีขายในเท่าราคาในไลฟ์เลย ใครสนใจใครชื่นชอบนะคะคอลเลกชันลายผ้ารุ่นใหม่ตัวนี้จับจองมาให้พี่บีได้เลยนะคะ เรามาดูสีกันค่ะ ตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมดนะคะเก้าสีด้วยกัน ไม่งงเนาะเก้าสีสวยๆเลยค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะที่สีเหลืองค่ะ มีกระเป๋าด้านหน้าด้วยนะจ๊ะ แจ้งย้ำๆว่าตัวนี้คือลายผ้ารุ่นใหม่ คุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบจับจองได้เลย สีเขียวค่ะ ต่อด้วยนะคะ ตัวนี้พี่บีเรียกเป็นสีเทา ตามมาด้วยชมพูนะคะ ตัวนี้สีฟ้า โอรสค่ะ น้ำเงิน แล้วก็นะคะ สีแดง ส่วนที่พี่บีใส่อยู่เราเรียกเป็นนะคะ คุณขาสีมังคุด ตัวที่พี่บีใส่เราเรียกนะคะ มังคุดเด้อ ใครชื่นชอบสีอะไรสีไหน คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ กับงานลายผ้าสวยๆมีด้วยกันทั้งหมดนะจ๊ะ เก้าสี เก้าสีด้วยกันนะคะ ที่อยู่ด้านหลังพี่บีค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบก็แจ้งน้องแอดมินว่า อี พี ที่สามหกเก้า งานผ้าปาเต๊ะอก สี่สิบแปด ห้าสิบ ความยาว สี่สิบสาม ส่วนราคา หนึ่งห้าเก้า สวยๆเลยค่ะคุณ เรามาทวนย้ำสีกันหนึ่งรอบนะคะ เพื่อลูกค้าจะได้ชัดเจนขึ้น พี่บีใส่คือมังคุดนะจ๊ะ ตัวนี้เราเรียกเป็นโอรสค่ะ ตามมาด้วยสีฟ้า ต่อด้วยสีแดง ผ่านไปแล้วนะคะ สี่สีค่ะ ตามมาด้วยค่ะ สีเขียว สีเทา ส่วนตัวนี้พี่บีเรียกเป็นชมพู เหลืองแล้วก็น้ำเงิน สนใจแจ้งน้องแอดมินมาได้เลยนะคะ กับลายผ้างานผ้าปาเต๊ะสวยๆเก๋ๆที่พี่บีเสิร์ฟให้ใน อี พี นี้ค่ะ แล้วมาเจอเจอกันนะคะใน อี พี ต่อไปสำหรับตอนนี้กลับขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ